สวัสดีครับ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง และ เอฟ ซี บอสโจพร้อมกับ เอฟ ซี เสียนนท์ สำหรับคลิปนี้ส.โรจน์อุบลก็จะมา พูดมาคุย ข่าวข่าวเรื่องราวเกี่ยวกับผลงานการแสดง ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เมื่อวานนี้ที่ผ่านมาและ <coughs> วันนี้จะ ทำการแสดงที่ไหน เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับ สำหรับ ผลงานการแสดงเมื่อวานนี้ คือ ช่วง <coughs> สองทุ่มถึงสามทุ่ม น้องก็ได้เป็นศิลปินรับเชิญ ไปทำการร้องเพลงอยู่ที่ สวนสาธารณะ สวนสาธารณะกวางดีด อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ รู้สึกว่าพ่อพ่อแม่แม่ก็ได้เดินทางมาให้กำลังใจอย่าง ล้นหลามเต็มสนาม ที่ลาน กวางสวนดีด เมื่อคืนนี้ ช่วง สองทุ่มถึงสามทุ่ม โอ้โหทำและ เอฟ ซี พ่อพ่อแม่แม่น้องของอุ๋งอิ๋งก็ให้ความ อ่าความ น้องอุ๋งอิ๋งก็ได้ให้ความสนุกสนานให้กับพ่อพ่อแม่แม่และ เอฟ ซี ของน้อง อย่าง ล้นหลามสำหรับช่วง สองทุ่มถึงสามทุ่ม เสร็จจาก งานที่รับเชิญ อยู่ที่ อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ น้องก็ได้ทำการเดินทาง มาต่อที่ คณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงคือวงที่หนึ่ง ที่มาติดตั้งทำการแสดงอยู่ที่พื้นที่ อำเภอ <coughs> เมืองจันทร์จังหวัดศรีสะเกษ สำหรับ พ่อพ่อแม่แม่อำเภอเมืองจันทร์จังหวัดศรีสะเกษก็มาให้การต้อนรับและให้ กำลังใจ แก่คณะสาวน้อยและ น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านพางบ้านแพง เช่นเดิม และอย่างหนาแน่น สำหรับค่ำคืนที่ผ่านมา และสำหรับวันนี้ น้องอุ๋งอิ๋งและคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงวงที่หนึ่ง ก็เดินทางไปทำการแสดงอยู่ที่ สี่แยก คูเมืองอำเภอคูเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ ก็ขอเรียนเชิญ เขตบริเวณอำเภอคูเมือง ก็ไปให้กำลังใจ สาวน้อยเพชรบ้านแพงและ <coughs> ซุปเปอร์สตาร์น้อยของเรานะครับ ที่สี่แยกคูเมือง อำเภอคูเมือง จังหวัดบุรีรัมย์นะครับสำหรับค่ำคืนนี้ อย่าลืมอย่าพลาดไปให้กำลังใจน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงของเรานะครับสำหรับคลิปนี้ก็ผมเอาไว้แค่นี้ สวัสดีครับ